โครงการประกวดห้องน้ำแห่งปีของสำนักงานที่ดินทั่วประเทศ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 โดยสำนักงานที่ดินจังหวัดร้อยเอ็ด สาขาสุวรรณภูมิ สุวรรณภูมิแดนกู่พระโกนา ทุ่งกุลาสดใส งานใหญ่บั้งไฟแสน ดินแดนวัฒนธรรม คำขวัญประจำอำเภอสุวรรณภูมิ สำนักงานที่ดินจังหวัดร้อยเอ็ด สาขาสุวรรณภูมิ เป็นหน่วยงานให้บริการส่วนภูมิภาค สังกัดกรมที่ดิน กระทรวงมหาดไทย ในแต่ละวันมีผู้มาติดต่อราชการเป็นจำนวนมาก นอกเหนือจากการให้บริการด้านที่ดินแล้ว ยังให้ความสำคัญด้านสิ่งอำนวยความสะดวกผู้มารับบริการ และห้องน้ำเป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นต่อชีวิตประจำวัน สำนักงานที่ดินจังหวัดร้อยเอ็ด สาขาสุวรรณภูมิ ได้ตระหนักและให้ความสำคัญกับสุขอนามัยของผู้มารับบริการ ที่ต้องการใช้ห้องน้ำที่สะอาด ปลอดภัย น่าใช้บริการ สร้างความพึงพอใจให้กับผู้รับบริการ เสริมสร้างภาพลักษณ์ให้กับองค์กร จึงได้ดำเนินการปรับปรุงพัฒนาห้องน้ำให้เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานส้วมสาธารณะระดับประเทศ HAS ที่มุ่งเน้นด้านต่างๆ ดังนี้ ด้านความสะอาด สำนักงานที่ดินจังหวัดร้อยเอ็ด สาขาสุวรรณภูมิ ได้ตระหนักถึงสุขอนามัยของประชาชนผู้มารับบริการ โดยให้เจ้าหน้าที่ดูแลทำความสะอาด เช็ดถูพื้น ผนัง เพดาน โถส้วม โถปัสสาวะ และสุขภัณฑ์ให้แห้งสะอาด ไม่ให้มีคราบสกปรก อยู่ในสภาพดีพร้อมใช้งานได้ตลอดเวลาเปิดบริการ จัดให้มีภาชนะเก็บกักน้ำสะอาด มีฝาปิดมิดชิดเพียงพอ มีขันตักน้ำสะอาด อยู่ในสภาพดีใช้งานได้ มีกระดาษชำระเพียงพอต่อการใช้งานตลอดเวลาที่เปิดให้บริการ สายฉีดน้ำชำระสะอาด ประตูที่จับเปิดปิดและที่ล็อกด้านในสะอาด อยู่ในสภาพดีใช้งานได้ มีการจัดวางถังขยะแบบมีฝาปิด มีถุงรองขยะครบทุกห้อง จัดรองเท้าสำหรับถอดเปลี่ยนก่อนเข้าใช้ห้องน้ำสาธารณะ อ่างล้างมือ ก๊อกน้ำ กระจก สะอาดไม่มีคราบสกปรก อยู่ในสภาพดีพร้อมใช้งาน มีสบู่ล้างมือพร้อมใช้ตลอดเวลา จัดให้มีผ้าเช็ดมือที่สะอาดเปลี่ยนทำความสะอาดเพียงพอตลอดเวลาการเปิดบริการ มีถังขยะมูลฝอยสะอาด มีฝาปิด อยู่ในสภาพดีไม่รั่วซึม ตั้งอยู่บริเวณอ่างล้างมือหรือบริเวณใกล้เคียงอย่างเพียงพอ มีการระบายอากาศดีและไม่มีกลิ่นเหม็น สภาพท่อระบายสิ่งปฏิกูลและถังเก็บกักไม่รั่วแตกหรือชำรุด จัดให้มีการทำความสะอาดวันละ 3 ครั้ง และมีเจ้าหน้าที่ตรวจตรา มีคำสั่งแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ตรวจความสะอาดห้องน้ำประชาชนให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน ด้านความเพียงพอ มีห้องน้ำเพียงพอแบ่งเป็นห้องน้ำหญิง ห้องน้ำชาย อย่างละ 2 ห้อง มีห้องน้ำผู้พิการ ผู้สูงวัย หญิงตั้งครรภ์ มีป้ายสัญลักษณ์บอกชัดเจน เปิดใช้งานตลอดเวลาที่เปิดบริการ จัดให้มีส้วมนั่งราบสำหรับผู้พิการ ผู้สูงวัย หญิงตั้งครรภ์ พื้นที่ด้านในกว้าง รถเข็นวีลแชร์หมุนได้รอบทิศทาง มีราวจับ กริ่งสัญญาณขอความช่วยเหลือกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน ประตูถูกล็อกจากด้านใน เรามีกุญแจฉุกเฉินเข้าไปช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงที ด้านความปลอดภัย บริเวณที่ตั้งห้องน้ำมีความปลอดภัยไม่อยู่ที่ลับตาหรือเปลี่ยว อยู่ด้านนอกอาคาร อยู่ใกล้ศาลาที่พักประชาชน พื้นห้องน้ำแห้งตลอดเวลาที่เปิดบริการ มีหลอดไฟประหยัดพลังงานให้แสงสว่างเพียงพอ สามารถมองเห็นได้ทั่วบริเวณ ติดตั้งไฟระบบโซลาร์เซลล์ให้แสงสว่างในเวลากลางคืน เพื่อประหยัดพลังงาน เพื่อให้การจัดการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สำนักงานที่ดินจังหวัดร้อยเอ็ด สาขาสุวรรณภูมิ ได้นำจุลินทรีย์มาทำความสะอาดห้องน้ำ นำทรายอะเบทในการกำจัดลูกน้ำยุงลาย นำขวดแก้วกาแฟมาเป็นกระถางต้นไม้ เพิ่มพื้นที่สีเขียวในห้องน้ำ นำมะกรูดมาวางช่วยดับกลิ่นในห้องน้ำ ติดป้ายประชาสัมพันธ์องค์ความรู้เกี่ยวกับงานที่ดิน ป้ายรณรงค์ประหยัดพลังงาน มีป้ายห้ามสูบบุหรี่บริเวณห้องน้ำ ปรับปรุงภูมิทัศน์จัดสวนหย่อมปลูกไม้ดอกไม้ประดับหน้าห้องน้ำให้ดูสวยงามเพื่อสร้างบรรยากาศที่ดี สร้างภาพลักษณ์ห้องน้ำสาธารณะที่สะอาดเพียงพอ ปลอดภัย และในปี พ.ศ. 2566 สำนักงานที่ดินจังหวัดร้อยเอ็ด สาขาสุวรรณภูมิ ได้รับการรับรองมาตรฐานส้วมสาธารณะระดับประเทศ HAS จากกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข สำนักงานที่ดินจังหวัดร้อยเอ็ด สาขาสุวรรณภูมิ มุ่งพัฒนาปรับปรุงห้องน้ำให้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดความพึงพอใจแก่ประชาชนผู้มารับบริการ สำนักงานที่ดินจังหวัดร้อยเอ็ด สาขาสุวรรณภูมิ และบุคลากรทุกคนจะตระหนัก มุ่งเน้นในการพัฒนาการให้บริการแก่ประชาชนให้ได้รับความสะดวก รวดเร็ว เข้าถึงง่าย เพื่อให้เป็นหน่วยงานบริการระดับดีเลิศต่อไป